สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีสิงห์ค่ะ หรือชาวลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนั่นเองนะคะ เพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่ค่ะ แต่ถ้าหากว่าได้อะไรที่ไม่ดีต่อใจก็แค่ปล่อยผ่านไป มันอาจจะไม่ใช่เป็นพลังงานของคุณก็เป็นได้นะคะ เราจะมาดูว่านะคะเพื่อนของเราทั้ง 3 สถานะในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์นั้นเป็นเช่นไรในเดือนเมษายนเริ่มจากสถานะของคนที่มีคู่ก่อนตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนั่นเองนะคะ ก่อนที่จะไปสู่การพยากรณ์นะคะ ฝากติดตามนะคะ เพจหิน Angel Stone ของอาจารย์แพทด้วยนะคะ เป็นเพจที่ร้อยหินตามดวงชะตาค่ะ ส่วนหินนี้เป็นหินตามปีนักษัตริย์นะคะ เป็นหินแก้ปีชงของคนเกิดปีระกาค่ะนะคะ มีใส่ปีเสีย5สีด้วยนะคะ เพื่อเป็นการ ดึงดูดเอาเรื่องของโชคลาภนะคะ แล้วก็มี Evil Eye ดวงตาปีศาจนั่นเองเป็นตัวปกป้องสิ่งชั่วร้าย หรือปกป้องพลังงานที่ไม่ดีที่จะเข้ามาสู่ตัวผู้ที่สวมใส่นะคะ พลังหินนี้นะคะเป็นพลังหินที่ร้อยตามปีนักษัตริย์ค่ะ และเส้นนี้เป็นของคนที่เกิดในปีระกานะคะ ใส่แก้ปีชงได้นะคะนั่นเองนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดของหินและแบบหินต่างๆได้ในเพจ Angel Stone หินพิทักษ์ดวงนะคะ ฝากเข้าไปดูตรง description ที่จะแพททิ้งเอาไว้นี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะเรามาดูว่าเรื่องราวความรักของ ชาวสิงห์นะคะ ในสถานะของคนที่มีคู่เป็นเช่นไร ในเดือนเมษายนนี้นะคะ Knight of Wands ค่ะ Ace of Pentacles The Chariot Three of Wands และสุดท้าย The Lover ค่ะ พลังงานโชว์ว่านะคะ คุณชาวราศีสิงห์เนี่ยในเดือนเมษายนมันเป็นเดือนที่คุณให้ความสำคัญกับเรื่องของการหาเงินหาทองมากเป็นพิเศษนะคะ บางคนนะคะมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางห่างไกลออกไปนะคะ ห่างไกลจากครอบครัว ห่างไกลจากคนรักเพื่อไปทำงานต่างถิ่นต่างที่ มีเกณฑ์ได้พบปะได้เข้าสังคมกับคนหลากหลายนะคะ เป็นสังคมใหม่ๆค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ที่เขาเรียกว่าต้องเดินทางบ่อยๆ แล้วก็ต้องไปห่างไกลจากคนรักคู่ครอง ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงค่ะ ระมัดระวังว่าจะมีมือที่3เข้ามาทางฝั่งของคุณได้นะคะ เพราะว่าดูแล้วในพีเรียดนี้เนี่ยคุณน่าจะค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ไม่เบาเลยทีเดียวกับเพศตรงข้ามนะคะ ก็ให้ระมัดระวังค่ะ ในเรื่องราวของ ความรักซ้อนแทรก หรือเป็นลักษณะของการใกล้ชิดกันเกินไปนะคะ ถ้าไปไหนด้วยกันบ่อยๆ กับเพื่อนร่วมงานหรืออะไรต่างๆนานา ก็พึงให้ระมัดระวังใจตนนะคะ อาจจะเผลอใจได้ง่ายนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นพลังงานของคุณชาวราศีสิงห์นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าคนรักคู่ครองของคุณเป็นเช่นไร โอ้โห ขึ้นมาเป็น 8 ดาบเลยค่ะ ใบแรก ตามมาด้วย Nine of Pentacles และไพ่1ดาบ 1ไม้เท้านะคะ และปิดท้ายด้วย เด็กถือถ้วยนั่นเองนะคะ ตัวเขาเองเป็นเช่นไร ตัวเขาเองก็ค่อนข้างที่จะเงียบเหงาเศร้าสร้อย ถ้าเกิดคนรักคู่ครองหรือชาวราศีสิงห์เนี่ยไม่ค่อยได้อยู่ใกล้นะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่เขาอาจจะต้องอยู่แบบเดียวดาย อยู่แบบโดดเดี่ยวนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้เหงาเสียทีเดียว เพราะว่าเขาก็มักจะหาอะไรทำ หรือไม่ก็เป็นลักษณะของการอยู่ใกล้ชิดกับลูกๆหลานๆ หรืออยู่ใกล้ชิดกับบริวารอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นความห่างไกลที่เข้ามาณตรงนี้บางทีมันก็ทำให้สัมพันธภาพในเรื่องราวของความรักเนี่ยมันไม่ค่อยสดชื่นไม่ค่อยกระปรี้กระเป๋าในฝั่งของคนรักคู่ครองของคุณชาวราศีสิงห์นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็พยายามบังคับใจตนชาวราศีสิงห์อย่าให้เตลิดเปิดเปิงหรืออย่าให้แบบไป คิดอะไรนอกกรอบบ่อยๆ เดี๋ยวคนรักคู่ครองของคุณก็จะผิดหวังหรือเสียใจได้ง่ายนะคะ มาดูซิว่าแนวโน้มพลังงานความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Emperor ค่ะ 1 เหรียญนะคะ Nine of Wands Seven of Swords และ Five of Pentacles ค่ะนะคะ พลังงานโชว์มาว่านะบางทีคุณชาวราศีสิงห์เนี่ยมีความมั่นอกมั่นใจมากจนเกินไป และบางทีก็ไม่ได้คำนึงถึงความรู้สึกของคนรักคู่ครอง มันก็อาจจะทำให้คนรักคู่ครองเกิดอาการเซ็งหรือเบื่อหน่ายนะคะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณมีอะไรปกปิดซ่อนเร้นนะคะ มันก็จะทำให้ความรู้สึกของเขายิ่งดิ่งดาวลงไปอีก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าความรักมันดีอยู่แล้ว อย่าพยายามดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ นะคะ ช่วงประมาณครึ่งเดือนหลังไปแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักไม่ค่อยดี เพราะว่าคนรักอาจจะเรียกร้องคุณมากจนเกินไป แต่ตัวคุณก็มักจะชอบทำอะไรปกปิดซ่อนเร้นอยู่บ่อยๆ มันก็เลยทำให้เกิดแกลบหรือเกิดช่องว่างระหว่างกันเข้ามาได้นะคะ ก็เตือนให้ชาวราศีสิงห์ลดเสน่ห์ของคุณลงมาบ้างนะคะ อย่าพยายามทำอะไรที่มันออกนอกลู่นอกทางนะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วเดี๋ยวพลังงานความรักดีๆนะคะ มันจะมีปัญหาได้ง่ายนะคะ อันนี้ไพ่ Oracle บ่งชี้มาว่าระวังการถูกจับผิดด้วยนะคะ ระวังการถูกจับผิดนะคะ แล้วก็การเดินทางมีเข้ามาชัวร์ๆแน่ๆนะคะ บางครั้งก็พยายามอย่าทำอะไรที่มันค่อนข้างเสี่ยงต่อความสัมพันธ์นะคะ อะไรที่ไม่ดีปลดปล่อยออกไปนะคะ เก็บสิ่งที่ดีๆไว้นะคะ แล้วก็ อดทนรอคอย อดทนรอคอยที่จะได้มาพบปะหรือได้มาเจอกัน อย่าพยายามมีความลับต่อกัน ถ้าคนเรานะคะ เรื่องราวของครอบครัวถ้าหากมีความรักต่อกันแล้วเนี่ย มันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ก็จะประชดประชันและทำตาม แล้วเดี๋ยวมันก็จะเกิดคอนฟ lict มันก็จะไม่เข้าใจกันได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นไพ่ก็บ่งชี้ออกมาว่าให้ระวังค่ะนะคะ ถ้าคุณมีความลับก็ระวังเขาจะจับผิด หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะตามสืบตามส่อง นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณบริสุทธิ์ใจคุณไม่มีความรักต่อกันนะคะ เป็นไปอย่างซื่อตรงนะคะ ซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ เรื่องราวหรือการถูกจับผิดอะไรต่างๆนานา มันก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก็เตือนให้ชาวราศีสิงห์นะคะ พยายามอยู่ในกรอบ แล้วก็พยายาม ทำอะไรแบบตรงไปตรงมาให้คนรักคู่ครองคุณไว้ใจมากๆ แล้วเวลาคุณจะไปไหนไปต่างจังหวัดใดๆ ก็จะไม่ค่อยมีปัญหา เพราะมันจะเกิดการไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันนั่นเองสำหรับชาวราศีสิงห์ในสถานะของคนที่มีคู่นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุย ชาวราศีสิงห์กันแล้วนะคะ ไพ่ใบแรกออกมาเป็น Ace of Swords ค่ะ Devil The World The Tower and Four of Wands ค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่อึดอัด นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่อึดอัด เบื่อเบื่ออยากอยาก อะไรประมาณนี้นะคะ ใจหนึ่งก็มีความรู้สึกว่ายังคง ไม่สามารถที่จะหลุดออกมาจากความสัมพันธ์ที่มีความเห็นแก่ตัวได้นะคะ กลัวเหงา กลัวโดดเดี่ยวอะไรประมาณนี้นะคะ แต่อีกใจหนึ่งก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่า อยากได้ความมั่นคง อยากได้ความชัดเจน แต่สถานการณ์ต่างๆ หรือสิ่งที่เขาทำมันไม่เอื้ออำนวยทำให้คุณมีความรู้สึกที่จะมีความสุขได้อย่างเต็มที่ มันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกเหมือนเบื่อเบื่ออยากอยาก เบื่ออยากจะตัดความสัมพันธ์ แต่อีกใจหนึ่งก็กลัวว่าแบบจะไม่มีใครอยู่ใน ไม่มีใครคุยด้วย ไม่มีใครเป็นที่ปรึกษาหรือที่ปรับทุกข์ ไม่มีใครทะเลาะด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่บางที เขาก็ไม่ได้ทำตัวให้มันชัดเจนขึ้นในความสัมพันธ์ มันก็เลยทำให้คุณเกิดอารมณ์แบบสองขั้วนะคะ เหมือนกับ เครียดเหมือนกับอึดอัดนะ อยากจะไปต่อก็ยังไปไม่ได้ เพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้ให้ความชัดเจนอะไรอย่างเต็มที่ แต่บางที ถ้าอยู่อย่างนี้ปุ๊บเนี่ย คุณก็รู้สึกเหมือนกับว่าเหมือนตกเป็นเบี้ยร่าง จนบางครั้งก็อยากจะตัดปัญหา อยากจะเลิกขาด มันเป็นความรู้สึกแห่งความสับสนน่ะ พอบางทีคุณคิดว่าจะหันหลังจะเลิกขาด คุณก็มานั่งคิดแล้วมันก็ยังดีกว่าไม่มีคนคุยด้วยนะ หรือว่าจะกลับไปเหงาอย่างเดิมดี อะไรประมาณนี้ มันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างเครียด คิดวนไปเวียนมาหาทางออกให้กับตัวเองไม่ได้ หาทางออกให้กับความสัมพันธ์ไม่ได้ณขณะนี้ มาดูซิว่าในความรู้สึกของคนที่คุณคบคนที่คุณคุย มันเป็นเช่นไรกันบ้างนะคะ The Magician ค่ะ ว่าเขาเป็น Magician น่ะ เขาก็ถึงมามาไปไปหายหายนะคะ เขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าชอบใช้อำนาจในการควบคุมและการ control นะ แล้วก็ไม่ค่อยรับผิดชอบต่อคำพูดหรือสิ่งที่เขาได้บอกคุณไว้นั่นเองนะคะ ตัวเขาเองอ่ะมันมีภาระของการงานการแบกรับหน้าที่อะไรบางอย่างที่หนักอกหนักใจเข้ามา และเขาก็ วาดฝันถึงความก้าวหน้าในแง่ของ การทำงานอย่างมาก เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าใจเขาไปโฟกัสกับเรื่องอะไร ไปโฟกัสกับเรื่องของการเอาชนะปัญหา เอาชนะอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นใน period นี้ ถ้าถามว่าในความสัมพันธ์นี้มันทิ้งห่างไหม มันก็ไม่ได้ทิ้งห่างนะคะ เขาก็ยังคงพูดคุย ยังคงติดต่อ ยังคงสื่อสารกับคุณ แต่ด้วยความที่มันเป็นความรู้สึกที่ มันไม่ค่อยได้สตรองมั่นคงเหมือนผู้ใหญ่ มันเป็นเหมือนเด็กเล่นขายของอ่ะ บทจะมาก็มา บทจะหายก็หาย หายก็หายเงียบไปเลย ทักไปก็ไม่ตอบ ไม่อ่านไลน์ ไม่อะไรเลย อะไรประมาณเนี้ย มันเป็นพลังงานของ The Magician ที่มีความรู้สึกว่านึกอยากจะมาตอนไหนก็มา นึกอยากจะไปตอนไหนก็ไป มันเลยทำให้คุณคาดเดากับความสัมพันธ์นี้ไม่ได้นะคะ จนบางทีคุณก็อยาก จะตัด เพราะใจคุณจะตัด แป๊บหนึ่งเขาก็จะ ติดต่อกลับมาละ แต่พอพูดคุยไปสักระยะหนึ่งหวังที่จะพัฒนาความชัดเจนให้มันมากยิ่งขึ้น เขาก็หายเงียบไปอีกละ อะไรประมาณนี้ มันก็เลยทำให้คุณคาดหวังอะไรไม่ได้เลยในความสัมพันธ์นี้นะคะ มา แนวโน้มมันเป็นเช่นไร ยังเป็นเดวิลอยู่เลย แนวโน้มนะคะ เป็นการทำอะไรตามอำเภอใจของตัวเองมากกว่านะคะ เขาก็ยังคงเป็นตัวเขาอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะต้องอดทนแล้วก็รอคอยกับความสัมพันธ์นี้นะคะ บางทีคุณก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าอยากจะมีตัวเลือกใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมเข้ามานะคะ แต่ดูเหมือนว่าก็ยังไม่เจอตัวเลือกที่ดีกว่าตัวเลือกที่มีอยู่ก็เลยอดทน ทนคบทนคุยกับคนลักษณะแบบนี้ไป ซึ่งคุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณตกภายใต้การ control ของอีกฝั่งหนึ่งมาอยู่ตลอดเวลานั่นเอง แต่คุณด้วยความที่คุณคาดหวังถึงความมั่นคง คาดหวังถึงความสุขที่เขาเรียกว่ามันยาวนาน คุณก็เลยต้องอดทน คุณก็เลยต้องรอคอยความเป็นตัวของเขาด้วยความรู้สึกเงียบเหงา เขาค่อนข้างเป็นมนุษย์งานค่ะ บ้างานจนเกินพิกัดนั่นเอง นะคะถ้าคุณเข้าใจธรรมชาติของเขา คุณก็จะคบจะคุยกับเขาได้งาน ถ้าเขาหายไปหรือเขาไม่ได้ติดต่อคุณอย่างสม่ำเสมอ นั่นแหละก็เพราะอะไร ก็เพราะงานที่เขาทำแบบล้นมือ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณคาดหวังการอยู่ด้วยกันเป็นคู่กันอย่างมีความสุข บางทีมันอาจจะต้องแลกมาด้วยความรู้สึกโดดเดี่ยว อ้างว้างและเหงาอกเหงาใจ เพราะเขาก็ยังคงเป็นเขาเช่นนี้ ไม่มีวันเปลี่ยนไปนะคะ เพราะฉะนั้นมีอยู่ทางเดียวที่คุณมีความรู้สึกว่าทำไมฉันจะต้องมาทนกับคนที่บ้างานลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณไม่อยากทน คุณอยากจะเปิดโอกาสให้คนอื่นๆ มันก็เป็นสิ่งที่คุณสามารถทำได้ เพราะว่าตัวเขาเองบางทีเขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรให้ได้ตามอย่างที่คุณต้องการแบบเป๊ะๆ มันก็เลยปล่อยทำให้คุณต้องมีอารมณ์แห่งความเงียบเหงา เศร้าสร้อย ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคนคนนี้อยากจะพัฒนาอยากจะให้มันก้าวหน้า คุณอาจจะต้องใช้เวลารอคอยในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างนาน แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ไหวแล้วอยากจะปล่อย คุณสามารถปล่อยได้นะ ถ้าคุณปล่อยได้คุณก็ต้องเปิดให้กับใครคนอื่นเข้ามาเรียนรู้คุณ คุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอรักใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม แล้วก็ ดีไม่ดีนะคะ ถ้าเกิดคนคนนี้เขาหายบ้างานแล้วเขามีความรู้สึกว่าเสียคุณไปแล้วเสียดายแล้ว อยากจะเรียกร้องกลับมา การกลับมาใหม่ของเขาอาจจะเป็นการกลับมาที่แบบ เปลี่ยนตัวเองให้ดียิ่งขึ้นก็เป็นได้ อันนี้เป็นพลังงานของคนคบคนคุยในเดือนเมษายนที่คุณจะต้องเจอนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนโสดกันแล้วนะคะ มาดูว่าพลังงานของคนโสดเป็นเช่นไรในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ไพ่ The Fool ค่ะ Knight of Wands King of Swords ไพ่ The Sun และสุดท้ายเป็นไพ่ Ace of Pentacles ค่ะ ดูเหมือนว่า ใจคุณโฟกัสไปที่ด้านของความก้าวหน้าในแง่ของการงานนะคะ การติดต่อการประสานงาน คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางบ่อยหน่อยในช่วงนี้นะคะ คุณจะมีเขาเรียกว่าความมั่นอกมั่นใจในการไปพบปะลูกค้าหรือความมั่นอกมั่นใจที่จะได้ไปพูดคุยนะคะ กับคนที่อายุมากกว่าด้วยหรือน้อยกว่าด้วยในหลายๆเวอร์ชั่นเลยทีเดียว ซึ่งในหน้าที่การงานของคุณมันบ่งชี้ถึงความสำเร็จบ่งชี้ถึงการเงินที่มันจะมีมากขึ้น จนคุณไม่ได้นึกถึงเรื่องของความรักเลยคนโสดชาวราศีสิงห์นะคะ เพราะดูจากพลังงานแล้วเนี่ยคุณไปโฟกัสกับการเดินทาง การติดต่อ การงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ และก็เรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ มันเต็มไปในสมองคุณเต็มไปด้วยเรื่องแบบนี้แทบจะทั้งนั้น มาดูซิว่าในเดือนเมษายนนี้จะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือไม่ Ace of Swords นะคะ Three of Wands ค่ะ Ten of Wands ว้าว ไพ่หนึ่งถ้วยตามมาใบสุดท้ายและเป็น Knight of Wands ค่ะนะคะ ถ้าจะมองนะมันก็ไม่เด่นชัดนักในแง่ของมีคนเข้ามาชื่นชอบคุณหรืออะไรต่างๆนานา เพราะส่วนใหญ่แล้วคนที่เข้ามาโฟกัสกับคุณในช่วงนี้นะคะ ล้วนแต่เป็นคนในที่ทำงาน เป็นคนที่เอางานหนักมาให้คุณได้ช่วยเหลือกันในการทำงาน แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะติดต่อประสานงานกันได้อย่างราบรื่นและคล่องตัว เรื่องราวของความรักเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยเด่นชัดมากนัก เพราะคนที่เข้ามาเนี่ยมีทั้งคนที่นำปัญหามาให้ และก็มีทั้งคนที่นำความรู้สึกดีๆมาให้ ซึ่งความรู้สึกดีนี้มันก็เป็นความรู้สึกภายในใจ มันยังไม่ได้เจอปุ๊บชอบปั๊บหรือเห็นปุ๊บแล้วจะต้องตามจีบอะไรประมาณนั้น มันเหมือนเป็นการที่เขาเรียกว่าคุณจะต้องใช้เวลาร่วมกันแก้ปัญหางานพร้อมกันนะคะ หรือรับผิดชอบงานไปด้วยกัน มันจะก่อให้เกิดความผูกพันอันดี ซึ่งมันจะเป็นรากฐานที่ดีสำหรับ ความสัมพันธ์ในอนาคต เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าใครจะเข้ามาในพีเรียดนี้ยังไม่เด่นชัดนักในแง่ของความรัก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ ทำงานร่วมกัน อาจจะเป็นคู่บัดดี้ในเรื่องของการทำงานนะ การติดต่อ หรืออาจจะเป็นลูกค้าที่คุณจะต้องเข้าไปพบปะเจอนะ ต้องไปคุยเรื่องของผลประโยชน์ ไปคุยเรื่องของเงินทองอะไรประมาณนี้ แต่เขาเหล่านี้ก็จะสร้างความมั่นคง หรือสร้างผลงานที่ดีมาให้กับคุณชาวราศีสิงห์ไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้มันบ่งชี้ถึงในเรื่องของการมีผลประโยชน์ที่ทำร่วมกันนะคะ การนำสิ่งดีๆมาให้ซึ่งกันและกันนะคะ เป็นการดูแลกันนะคะ แบบมีกำหนดและระยะเวลานั่นเองนะคะ ความรักเลยไม่ได้สดใสเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นแล้วในพีเรียดนี้นะคะ คุณก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังถึงในแง่ของความรักนะคะ เพราะว่ามันเป็นพีเรียดที่คุณจะต้องให้ความสำคัญและโฟกัสไปกับเรื่องของการงานที่มันขยับขยายตัว ความก้าวหน้ากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่คุณจะต้องโฟกัส อันนี้แหละเป็นสิ่งที่จะนำพาชื่อเสียงและความสำเร็จมาให้กับคุณชาวราศีสิงห์ในสถานะของคนโสด เพราะฉะนั้นในเดือนเมษายนนี้ก็อาจจะต้องว่างเว้นไว้ก่อนสำหรับเรื่องของความรัก ไปโฟกัสเรื่องของงาน เรื่องของเงิน และเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จเข้ามาสู่ตัวคุณเองก่อนแล้วกัน แล้วสิ่งดีๆนั้นจะตามเข้ามาทีหลังนั่นเองนะคะ จบแล้วค่ะสำหรับคนโสดชาวราศีสิงห์นะคะ ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จันแพทจะนำมาลงให้เป็นประจำสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย